วันนี้เช้าๆนะครับ อากาศสบายๆ วันนี้อยากจะมารีวิวนะครับวิทยุธานินทร์รุ่นใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็จะเคยรีวิวแล้วรุ่นนี้นะครับ รุ่น TF 6269 นะครับ กับรุ่น TF 258 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดั้งเดิมรุ่น original ของเขาเลยนะครับ เสียงดีเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมา โฟกัสไปที่รุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับ รุ่น TF 323 แต่ก่อนจะรีวิวนะผมยังอยากจะย้ำเตือนนะครับ ทุกครั้งนะครับว่า วิทยุธานินทร์นะครับของทางร้านเราเนี่ยเป็นของแท้ 100% นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปเห็น ที่ไหนนะครับที่ขายแล้วราคามันถูกผิดปกติ ผมคิดว่าให้พึง คิดไว้เลยนะครับว่าของเขานี่ไม่ของแท้ ของแท้ดูยังไงนะครับ หน้าตาอาจจะเหมือนกันนะแต่เสียงเนี่ยอย่างน้อยๆไม่เหมือนกัน แล้วข้อที่ผมสังเกตได้ชัดเจนที่สุดนะก็คือ การหาคลื่นเนี่ยหาคลื่นยากมาก มันไม่ได้หาคลื่นแบบหมุนง่ายๆ
เลือกลักษณะใดก่อนหลัง
อย่างเงี้ยนะ
จากนั้นก็จะเป็น
อันนี้หมุนง่ายๆมากเลย ปรับ FM AM อะไรเงี้ย
เภอจอมพระ
เสียงเขาดีมากนะครับ
จึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
นะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงไปแป๊บหนึ่งผมจะได้พูดได้ยินนะฮะ ข้อแตกต่างเลยนะครับที่เด่นๆมากๆจริงๆมีเยอะนะครับของรุ่น323นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดกับรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถฟังได้ FM AM ใช่ไหมครับจูนแล้วก็เสียงนี่คือจบ อันนี้คือง่ายมากนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ง่ายนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่มตัวปรับอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัว TREBLE เห็นไหมครับตัว TREBLE เนี่ยคือความแหลมของความแหลมของเสียงนะครับ เราสามารถปรับได้แล้วต้องการเสียงทุ้มเสียงแหลมนะนี่คือสิ่งที่วิทยุธานินทร์รุ่นนี้นะครับ พัฒนาขึ้นมา คือเสียงฟังอีกสักนิดหน่อยก็ได้
thaitrade.com
เนี่ยปรับนะ
เกิดการเจรจาจับคู่ธุรกิจทางออนไลน์
นี่เสียงแหลม นี่ทุ้มหน่อย
354 คู่
นะ
สร้างมูลค่าการค้ารวม
นี่ทุ้มๆหน่อย นี่แหลม
1,845 ล้านบาท
นะ
นอกจากนี้
แตกต่างนะ
ยังออกพระราชกำหนดกู้เงิน
แล้วข้อแตกต่างที่เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือลำโพงนะครับลำโพงรุ่นนี้เนี่ย 500 MW นะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ย 2,500 MW ความดังนะครับสว่างดังขึ้นถึง 5 เท่านะครับ ตัวนี้เนี่ย แต่ที่ผมคิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้รุ่นนี้มากที่สุด เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย เขาสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับสมมุติเรามีพวกแฟลชไดรฟ์เพลงที่เราอยากจะฟังในบางทีเราไม่ได้อยากจะฟังแต่วิทยุใช่ไหม FM AM ปรับตรงนี้นะครับ FM AM ปรับตรงนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะฟังเพลงของเราเองนะครับ ให้ปรับไปที่เห็นรูปนี้ไหมครับ MP3 นะครับ MP3 ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มเล่น ปุ่มหยุด ปุ่มเล่นซ้ำซ้ำซ้ำอันนี้สำคัญนะครับ บางทีตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะไม่สำคัญไว้ทำมีเพื่ออะไร อันนี้เนี่ยลูกค้าผมเนี่ยเขาเอาไปแบบ เข้าไปเขาเรียกดักนก ดักพวกสัตว์อย่างเงี้ยครับ แล้วเขามีแฟลชไดรฟ์ที่มีสัตว์หลาย ๆ ชนิดเลยนะครับ มีเสียงจิ้งหรีดเสียงนกอะไรเงี้ย แล้วเขาต้องการให้ไอเสียงนั้นน่ะตลอดเวลาเขาก็สมมติปรับไปที่เสียงจิ้งหรีด แล้วเขากดอันนี้ให้เสียงจิ้งหรีดนั้นจี๊ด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 ซ้ำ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 ไปนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นว่ามันสำคัญตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว รีวายนะครับ เป็นปุ่ม forward อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ไปหน้าไปหลังอะไรแค่นี้นะฮะ แล้วนอกจากเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราปรับไปที่ MP3 แล้วเราเปิดเครื่อง วิธีเปิดเครื่องเปิดอย่างนี้นะฮะ เปิดอย่างนี้เลยนะครับ เขาจะบอกว่า
Bluetooth mode.
ได้ยินไหมฮะเขามีบลูทูธด้วย อันนี้คือเจ๋งมากนะครับ เราสามารถไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะฮะ แล้วเราก็ไปที่บลูทูธนะฮะ แล้วเราก็เลือกไปที่ TF323 อันนี้นะฮะ ก็คือชื่อบลูทูธคือชื่อรุ่นเขาเลยครับ TF323 แล้วเราก็พอเราเชื่อมต่อเสร็จเนี่ย เจ๋งมากนะครับ เราสามารถเปิด YouTube นะครับ ฟังเพลงบนวิทยุธานินทร์ โอ้โห นี่ล้ำมากนะ เพราะว่าวิทยุธานินทร์นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดมา โอ้ ใช้มานาน มีแต่รุ่นนี้รุ่นเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาเปลี่ยนด้วยนะครับ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยนอกจากคุณภาพยังคงเดิม เสียงที่ให้มานี่ดังขึ้นนะครับ นอกจากดังขึ้นแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ใส่ TF card แล้วก็ยังสามารถนี่เปิดให้ฟังเล่นๆนะฮะ เล่นบลูทูธก็ได้ เพราะฉะนั้นง่ายมากฮะ เสียงดีนะ นี่คือเสียงทุ้ม เดี๋ยวให้มีเสียงคนก่อนจะได้ฟังชัดเจนหน่อยนะปรับได้ดังมากนะตอนนี้
คริสต์มาสเป็นเวลา
อันนี้เสียงทุ้มใช่ไหม ถ้าเราอยากให้เสียงเหลี่ยม เอ้ยเสียงแหลมหน่อยปรับนี้
เป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
คุณภาพเสียงดีมากนะ
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา
นี่เล่นผ่านมือถือเนี่ย
คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เราเลือกกลุ้มใจ
นะปรับเสียงได้ ผมว่าอย่างนี้ต้องจัดซะแล้วครับ ผมว่าอย่างนี้ต้องจัดแล้วครับ เพราะว่าโอ้โหรุ่นนี้รุ่นใหม่ ตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าเราจะมีช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ คนแก่วัยรุ่นเด็กนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ปุ่มแค่นี้เองเลือกเอา จะฟังเพลง จะเล่น FM หรือจะเล่น AM นะครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเขาใช้พลังงาน อันนี้เขาจะมีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ เป็นปลั๊กไฟนะครับ สายยาวประมาณเมตรครึ่งนะฮะ แล้วก็ยังสามารถใส่ถ่านได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถใส่ถ่านไซส์วิทยุธรรมดาครับถ่านไซส์ดีก้อนใหญ่นะครับ ใส่เข้าไป รุ่นนี้รู้สึกว่าจะใช้ทั้งหมด 4 ก้อนนะฮะ นี่คือข้อดีของเขาเลยนะครับ เหมาะอันนี้นะครับ วิทยุเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าของเราของแท้ 100% นะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้านลีทงเม้ง สวัสดีครับ